อัญญามานี่
Run,
พี่น้ำขอดูผมหน่อยเชิญ
เมื่อพี่สายน้ำอึ้งค่ะกับทรงผมของน้องอัญญายิงค่ะ และนี่ก็คือทรงนี้นะคะทุกคน
โอ้ย
ทรงผมสวยๆที่แม่ทิพย์ก็รู้ว่าเป็นฝีมือใคร ใครเป็นคนทำค่ะ เป็นทรงผมที่พ่อๆบอกว่าพิสดารขึ้นในทุกวันนะคะ แต่ทรงนี้ถือว่าเบาสุดแล้วล่ะค่ะพี่สายน้ำ
ผมผมน่ารักมากเลย โอ้ยดูดิ เป็นดาวเลย
It is not funny.
อัญญามานี่
Run,
พี่น้ำขอดูผมหน่อยเชิญดาราหน่อยเชิญดารา โอ้ยผม ผมน่ารักมากเลย โอ้ยดูดิ เป็นดาวเลย
It is not funny.